สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Point Blank กันนะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับว่ามันเสี่ยงโดนแบนไหมว่าถ้าเกิดปั๊มกันนะครับเซิร์ฟเวอร์ 989 เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่คนรู้จักกันดี หรือส่วนน้อยที่ยังไม่รู้จักหรือเข้าไม่เป็นนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเข้าให้ดูกันละกันเนาะถามว่าเสี่ยงโดนแบนไหมไม่โดนครับแต่ถ้าเกิดแบบคุณใช้โปรแกรมช่วยเล่นแล้วไปปั๊มอะไรพวกแบบนี้โดนแบนแน่นอนครับ1,000,000%ผมถามทีมงานโดยตรงนะครับ ทางสนทนาทางหน้าเว็บอ่ะพูดง่ายๆนะครับ คุณจะไปสอบถามก็ได้นะถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจในข้อมูลที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับ สอบถามได้ไม่ว่ากันนะครับ โอเค เข้ามาถึงหน้านี้นะครับให้คุณมาที่เลข9นะครับเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ผสมนะครับ9แล้วก็89นะครับไม่รู้ว่าเต็มหรือเปล่าแม่งเต็มทุกวันอ้าวเข้าได้เว้ยถือว่ามีดวงนะครับณจุดนี้นะครับ พอคุณเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมให้คุณมาที่กระเป๋าสัมภาระครับ ให้ทำการดูปืนให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะเข้าไปปั๊มเนาะก็หาห้องให้ดีๆนะ บางห้องแม่งกวนตีนเนาะเดินอยู่ดีปุ๊บแม่งยิงรถระเบิดกูตายห่านะครับโคตรกวนตีนเลย ก็ซ่อมๆไปก่อนนะโอเค ผมแนะนำนะปืนที่นี้ก็คือ500นัดนะครับเป็นต้นนะครับ ก็ด่านที่เข้าปั๊มด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นด่านนี้นะครับ แล้วก็แฮร์รี่คอปเตอร์นะครับแฮร์รี่เฉยเฮลิคอปเตอร์นะครับ <laughs> ไปพูดแฮร์รี่เฉย <laughs> ไอ้สัตว์รัวว่ะรั่วไม่ใช่รัวรั่วนะครับรั่วนะครับก็ดูให้ดีนะครับ หรือมันสามารถปั๊มฉายาได้นะเว้ยคุณแค่แบบสร้างห้องแบบเนี้ยแล้วล่อให้มันเข้ามาน่ะเห็นว่าใครอยากจะเป็นไก่ก็เข้ามาอยู่นะแล้วพอพวกมันมาปุ๊บคุณก็เลือกฉายาเลยมาปั๊มเล่นปืนนู้นปืนนี้ ทั้งหมดมีด้วย3รอบกัน3นาทีนะครับณจุดนี้นะครับโอเคตามนั้นเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้ดูเซิร์ฟก่อนละกันโอเคไม่มีห้องว่างให้เช่าเอ้ยไม่มีห้องว่างให้เข้าห้องเช่าเฉยPoint Blank ก็ถือว่าเป็นเกมหนุกหนานะผมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะจุดนี้เท่าที่ผมเล่นมาตั้งแต่เด็กๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าให้ดูกันนะครับไม่รู้ว่ามันจะจบหรือยังเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าครับโอเคครับพอเข้าห้องมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยส่วนมากมันจะยิงรถตรงนี้กันนะแม่งจะตายห่ากันนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู <laughs> เดี๋ยวตัวเองตายเองไอ้สัตว์เดี๋ยวจะขับมาให้ดูโอ้โหแม่งไปยิงกันเร็วแท้เนี่ยกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยมันยิงตรงนี้กันนะครับนะโอ้โหแม่งยืนยิงเลยวะเอ้ยทำไมมันกระตุกแปลกๆวะผมไม่ได้ EXP เลยเนี่ยโอ้ยตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อนะว่าเป็น AunJoyc นะครับสามารถทักผมได้นะครับในเกมนะครับมันจะมีใครยิงปะวะไอ้สัตว์ห้องนี้แม่งผู้ใหญ่เล่นเยอะนะครับก็เลยรู้นะมันเลยไม่ยิงรถถ้ายิงนี่กูด่าตายห่าเลยจริงๆอ้าวไอ้เหี้ยโปไอ้สัตว์ โอ้โห ดูแม่งทำเนี่ยแบบนี้โดนแบนนะครับเนี่ยใช้โปรแบบนี้
Our facility is under attack.
เนี่ยโดนแบนนะครับเนี่ยถ้าแบบนี้ถ้าเกิดผมส่งให้แอดมินดูนะครับโดนแบนนะครับเนี่ย ถ้ามันโปรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเล่นแบบเดินไปยิงเองอะไรเงี้ยไม่โดนนะผมมั่นใจ 1,000,000%แน่นอนครับไม่โดนแน่นอนเพราะว่าผมถามทีมงานมาโดยตรงนะครับเห็นปะแม่งยิงรถเนี่ย โอ้ผมว่าเราออกกันดีกว่านะครับณจุดนี้ อยู่ยากว่ะจริงๆแม่งเปิดโปรไล่หา ไม่รู้ว่าจะเล่นทำหาอะไรนะขนาดด่านปั๊มแม่งยังจะโปรอยู่คิดดูดิ
Our facility is under attack.
จิตใจคนเราแล้วทำด้วยหาเหวอะไรนะครับณจุดนี้นะครับปะออกกันดีกว่า หรือว่าจะอยู่ต่อสักนิดนึงให้มันจบ เพราะว่ามันแค่3 รอบตรงนี้นะไม่เป็นไรหรอก รอไอ้สัตว์ <laughs> เกียนไม่เกียนอ้าวไอ้สัตว์ตาย เนี่ยโอ้โห พอเถอะ ไม่ไหวว่ะแม่งกวนตีน
Our facility is under attack.
เราก็ได้ EXP อยู่นะครับนิดนึงนะครับไม่มากก็น้อยนะครับณจุดนี้ โอเคเปลี่ยนห้องเล่นนะครับแม่งห้องนี้แม่งไม่ไหวนะแม่งโปรนะครับ โปรที่อะไรก็ไม่รู้สัตว์ ห้องนี้ห้องอะไรวะเนี่ยเข้าไป ไม่น่าจะใช่ห้องเมื่อกี้นี้นะ เริ่มเลยดีกว่าครับณจุดนี้ โอเคมาต่อครับไม่น่าจะมีโปรนะครับ อุ้ยติดแล้ววะ อ้าวห้องเดิมไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีใครยิงรถนะโอเคผ่านนะครับ ว่าผมจำมียศขีดได้นะครับ FOO เนี่ย ยิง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 โอ้ยเจ็บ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  ได้ปะวะไม่ได้วะ ไอสัตว์เจอเฮี้ยนี่อีกแล้วสายแค่อีเนี่ย สายล่ออี แม่งโปนะครับไอห่ายังจะตามกูมาอีก <laughs> ชิบหาย แน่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 สัตว์ <laughs> หลับไหล แม่งโคตรเกลียดเลยพวกนี้ ยิงไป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 เตะนะครับ เอ้าไอสัตว์ยิงกูเฉยไอ้เหี้ย ยิงกูกูก็ยิงกลับได้จบไหมครับณจุดนี้ ปะรอบสุดท้ายนะครับ แม่งเหมือนปั๊มไม่นี่ชัยชนะไปด้วยนะไม่เหมือนเดี๋ยวใช่เลยปั๊มชัยชนะไปด้วยนะครับ นะ นั่นแหละดีมากต้องรอจังหวะนะไปตรงนู้นก็โดนนะครับเนี่ย ไอ้รถคันนั้นนะครับ ผมโดนบ่อยชิบหาย บางครั้งนี่หัวร้อนเลยเนี่ย ไม่รู้มันจะยิงรถอะไรนักหนานะพ่อเป็นนักยิงไงไม่รู้ <laughs> โอเคเห็นว่า EXP ก็จะเยอะถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์นี่นะแม่งยิ่งคูณให้ครับผมบอกเลยนะจุดนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเล่นแบบว่า สร้างห้องกันเองดีกว่านะณจุดนี้นะครับ P90 ผมไม่ใช้เลยเวลาคงเหลือ24ชั่วโมงนะ ผมก็จะใช้ปืนนี้นะครับ Ultimate Map นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ โอเค ผมก็จะสร้างด่าน เมื่อกี้นะที่มันสร้างอะมันสร้างไงวะ หมวดทำร้ายนี่นะครับ โอ้โหถึง9วินเลยเหรอวะ เอาแค่3ก็พอแล้วลูกเอ้ย3 นาทีก็พอ เอา88เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะเป็น ฝ่ายนี้นะครับเราก็จะปิด แล้วก็รอทุกคนเข้ามากันนะครับณจุดนี้นะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาปั๊มฉายากันนะครับ <laughs> ไอสัตว์โคตรเกรียนเลยเฮีย ฆ่า5ตัวแล้วกันอ่ะ จะมีใครเข้ามาไหมเข้ามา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  รออยู่รออยู่รออยู่ มีไหมมีไหมมี อ้าวกูต่อให้ก็ได้อ่ะ5วินเลยไอสัตว์อ่ะห้องนี้แม่งขอไก่เลย เข้ามาเข้ามาเข้ามาไก่ก็ไก่อ่ะ ขอเป็นไก่ มีงี้ด้วยแล้วกูจะเป็นไก่ทำไมวะน่ะไอสัตว์ เอ้า ปั๊บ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 คือผมงงอะไรของมันวะ รอคนเด ใจเย็นใจเย็นครับยศเพชรทองครับเพชรใช่เพชรทองมาวะลองเปลี่ยนหัวหน้าห้องเฉย ไม่เปลี่ยนเว้ย คนมันไปไหนหมดวะ เชิญแม่งให้หมดเลย8คนนะ ไม่มาว่ะก็เอาแบบว่าไปปั๊มได้นะเอาง่ายอ่ะมันทำได้จริงๆถ้าเกิดเป็นไก่นะไม่เข้ามาออกแม่งเลยสัตว์มันไส้ ไม่มีห้องว่าง คือหายากนะถ้าเกิดจะมาสร้างห้องเองเพราะว่ามันมีคนสร้างเยอะไงแบบเนี้ย เห็นว่าแม่งปั๊มกันเยอะนะครับณจุดนี้เอาเป็นว่าไม่โดนแบนนะผมถามทีมงานเรียบร้อยนะครับ ใครที่บอกว่าโดนแบนนี่อย่าไปชงไปเชื่อนะวันนี้ผมถามทีมงานโดยตรงเลยนะบอกให้ณจุดนี้นะครับถ้าเกิดหากคุณใช้โปรแกรมช่วยเล่นโดนแบนนะผมย้ำนะใช้โปรแกรมช่วยเล่นโดนแบนนะเหมือนเมื่อกี้นะที่เราเจอแต่ถ้าเกิดมา ไอ้เนี่ยเล่นแบบปกติธรรมดาเดินยิงไปเดินเดินไปยิงอะไรอย่างเงี้ย ไม่โดนแบน1,000,000%แน่นอนครับ โอเค ผมบอกสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วกันนะใครที่รู้แล้วก็เงียบๆไว้แล้วกันเนาะไม่ต้องคอมเมนต์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ตามนั้นนะครับใครอยากจะปั๊มเซิร์ฟนี้ยินดีต้อนรับครับ ส่วนตัวผมก็นานๆจะมาที แบบว่าเจอโปรเยอะๆมากๆอย่างนี้แม่งก็ไม่ไหวนะครับ ก็เลยมาเล่นนี้แล้วก็ได้ปั๊มไอ้เนี่ยชัยชนะไปด้วยในตัว แล้วก็ EXP ตามนั้นเลยนะครับ โอเคครับคำพูดวาจาใดผมไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ